คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้โยอาฟ กาลันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลเคยระบุว่าอิสราเอลกำลังเผชิญกับสงคราม 7 แนวรบในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ว่าสัปดาห์นี้โลกกำลังจับตามองไปที่สถานการณ์ในซีเรียและเลบานอนเป็นหลักนะครับเนื่องจากแหล่งข่าวในด้านความมั่นคง 6 คนได้เปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์สบอกว่าอิสราเอลได้ปรับกลยุทธ์พุ่งเป้าโจมตีการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ของอิหร่านและระบบป้องกันภัยทางอากาศในซีเรียที่ถี่แล้วก็รุนแรงมากขึ้นนับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาการปรับยุทธศาสตร์ของอิสราเอลในการพุ่งเป้าโจมตีพื้นที่ในซีเรียก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดแห่งซีเรียให้ไม่สนับสนุนอิหร่านและกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ก็เป็นไปได้นะครับส่วนการปะทะกันระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์บริเวณพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนก็เริ่มส่งสัญญาณทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยนี่เป็น2แนวรบสำคัญที่ต้องจับตามองสำหรับเลบานอนหนึ่งในการโจมตีของอิสราเอลบริเวณชายแดนของเลบานอนเมื่อวานนี้ก็คือการโจมตีเมืองคีเบตเซลิมครับการโจมตีพื้นที่บริเวณนี้ทำให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองกำลังรัฐวานเสียชีวิตนะครับคำถามก็คือกองกำลังนี้มีความสำคัญต่อกลุ่มเฮซบอลเลาะห์อย่างไรติดตามเรื่องนี้กับคุณนริศรา คินิมานครับ
ซากรถยนต์ที่ถูกระบุว่าเป็นยานพาหนะที่วิซัมอัลทาวิลผู้บัญชาการอาวุโสและรองหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับสูงของกองกำลังรัดวานนั่งมา ถูกโจมตีด้วยโดรนติดอาวุธบริเวณเมืองทางตอนใต้ของเลบานอนทำให้เขาเสียชีวิต การสังหารผู้นำระดับสูงในครั้งนี้ถือเป็นความสูญเสียผู้บัญชาการระดับสูงสุดของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสล่าสุด มีคำกล่าวอ้างแถลงการจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเทเลแกรมที่ระบุว่าไม่เฉพาะบทบาทการเป็นผู้นำระดับสูงแต่ทาวิลยังผ่านหลักสูตรทางการทหารหลายหลักสูตรและถือเป็นกองกำลังพิเศษของกลุ่ม แม้คำแถลงอาจไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับบทบาทของทาวิลในกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ แต่มีภาพถ่ายที่เขาจับมือกับผู้นำกลุ่มอย่างฮัสซัน นัสลุลเลาะห์ หรือภาพที่เขานั่งถัดจากนายพลกัสเซมสุไลมานีแห่งอิหร่านที่ถูกลอบสังหารในการโจมตีของสหรัฐในอิรักปี 2020 เช่นเดียวกับสื่อต่างประเทศที่อ้างอิงจากแหล่งข่าวว่าเขามีบทบาทสำคัญในการจัดการปฏิบัติการของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอน กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ถูกอิสราเอลจับตามาต่อเนื่อง เพราะมีนักรบที่ได้รับการฝึกฝนหลายพันคน ถือเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามบริเวณแนวชายแดน หนึ่งในนั้นคือกองกำลังรัดวานที่ถือเป็นหน่วยปฏิบัติการจู่โจมพิเศษของเฮซบอลเลาะห์
Previously unseen footage of the organization's preparations for the
ปี 2006 รัฐ วานแทรกซึมเข้าไปปฏิบัติการในประเทศอิสราเอลและ
a cross-border ambush of an IDF force on July 12th,
ลักพาตัวนาย ทหาร 2 นาย ที่นำไปสู่การทำสงครามอิสราเอลเลบานอน
الساعة 8:40.
การแทรกซึมที่เคยเกิดขึ้นในอดีตรวมถึงการแทรกซึมจากปฏิบัติการฮามาสทำให้อิสราเอลเป็นกังวลอย่างมาก และเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลกล่าวกับสื่ออิสราเอลว่า ประเทศนี้ไม่สามารถยอมรับกองกำลังรัฐวานอยู่ในบริเวณชายแดนได้อีกต่อไป ปีที่แล้วกองกำลังรัฐวานยังร่วมการซ้อมรบสาธารณะโดยกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ คลังแสงทางทหารที่กว้างขวาง การจำลองการแทรกซึมเข้าไปในดินแดนอิสราเอล ภาพที่ถูกเผยแพร่นี้ทำให้เห็นกลยุทธ์ของหน่วยเล็กๆและการฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริงของกลุ่มสลับกับการคุกคามต่ออิสราเอล
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาอิสราเอลจึง หวาดกลัวนะครับว่ามันจะมีการ แทรกซึมเข้ามาทางภาคพื้นดินจากประเทศเลบานอนนะครับตรงนี้เป็นภัยคุกคามที่สำคัญสำหรับอิสราเอลนะครับคืออิสราเอลเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับหลังจากวันที่ 8 ตุลาเนี่ยเราเห็นการปฏิบัติการของฮามาสที่เข้ามาในดินแดนของประเทศอิสราเอลเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามใหญ่นะครับทีนี้เนี่ย ในแนวรบหรือสมรภูมิในเลบานอนเนี่ยนะฮะก็จะมีหน่วยรบพิเศษของฮิซบุลลอฮ์ก็คือรอดวานเนี่ยแหละที่มีศักยภาพในการที่จะแทรกซึมเข้าไปโจมตี
นอกจากชายแดนอิสราเอลเลบานอน รัฐวานยังมีบทบาทสงครามกลางเมืองซีเรียที่เข้ามาเคลื่อนไหวบริเวณที่ราบสูงโกลาน ในสายตาของอิสราเอลทำให้กองกำลังรัฐวานเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ
โกลานไฮต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า มันเป็นดินแดนของประเทศอิสราเอลประเทศซีเรียนะครับแต่ว่า ถูกอิสราเอลเนี่ยเข้าไป ยึดครองนับตั้งแต่หลังสงครามในปี 1967 นะครับแล้วหลังสงครามครั้งนั้นเนี่ยต่อมาอีกประมาณ 10-20 ปีปรากฏว่าอิสราเอลก็ ออกกฎหมายผนวกเอาดินแดนโกลานไฮเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตัวเองนะนำไปสู่การที่กองกำลังกลุ่มติดอาวุธต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเครือข่ายกับซีเรียเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเอาดินแดนส่วนตรงนี้คืนมา
ปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้อาจทำให้สงครามลับระหว่างอิสราเอลและเลบานอนบริเวณแนวชายแดนเข้มข้นขึ้น แต่จะลุกลามไปถึงสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญมองว่ายังไม่เกิดขึ้น เพราะเฮซบอลเลาะห์ไม่ต้องการให้ประเทศเข้าสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบ เนื่องจากชาวเลบานอนยังคงเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ ความอ่อนแอทางการเมืองและสังคมที่เคยเผชิญกับสงครามกลางเมืองมาแล้วในอดีต นริศรา คินิมาน ThaiPBS รายงาน